So they can start be happy.
Yeah.
Because they huge.
ปลาที่บ้านนะคะจะบอกว่ามันฉลาดมาก เพราะว่าสามีเปิดประตูตรงนี้นะคะ พอสามีเปิดประตูตรงนี้ ปลาก็มารวมกันอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วดูนะคะ เวลาให้อาหารปลานะคะ ปลาก็อือหือดีใจมาก ดูนะคะอ๋อไม่เห็นนีโม่เลย เห็นไหมอาหารก็ลงไปในตู้ปลาแล้ว ปลาก็ได้กินอาหาร เป็นอาหารแห้งอะนะคะ เอามาลงไว้ให้พี่ชายดูเพราะว่าพี่ชายชอบปลามากนะคะ นี่ค่ะ อันนี้กุ้ง เห็นกุ้งไหมคะ เลี้ยงตั้งแต่ตัวแบบเล็กมากเท่าเล็กเท่ามดอะนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มใหญ่แล้ว นี่ใหญ่แล้วนะ เดี๋ยวเขาก็โตขึ้นเรื่อยๆนะคะ How many กุ้ง we have คะที่รัก
Uh, before five, I don't know now, but I think it's still many.
อื ม ก็คือกุ้งตอนแรกได้มาห้าตัวนะคะ ตอนนี้ไม่รู้เหลือกี่ตัว แต่ว่าเห็นแล้วว่ามันมีสามตัวตอนนี้ อยู่ตรงมุมด้านซ้ายด้านขวาตรงนี้ แล้วก็ ก็กุ้งนี่เขาจะเป็นมิตรกับปลามากนะคะ เพราะเขาช่วยทำความสะอาดกันนะคะ กุ้งเนี่ยจะทำความสะอาดปลา เช่นแบบทำความสะอาดผิวให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม เขาก็เป็นมิตรกันดี อืม ก็ตอนแรกๆมานี่คือ
Mm, Now I have four there. One, two, three, four.
yeah อ๋อโอเค ตอนแรกๆมาจะบอกว่าตู้ปลาไม่ได้อย่างนี้นะคะ ก็มันต้องใช้เวลาเนาะ ปลาตายไปหลายตัวมาก ปะการังก็ตายไปหลายตัวเหมือนกัน เอาล่ะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยววันหลังมาลงให้ดูใหม่ จะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงเนาะ นี่จะบอกว่าปลาเนี้ย น้ำส้มปั่นเนี่ย ปลาตัวนี้นะคะ ชื่อน้ำส้มปั่น อือหือ ร้ายกาจมาก ชอบจก ชอบจกปะการังกินนะคะ ปะการังที่แบบว่า พูดไม่ถูกอะนะ คล้ายๆกับปะการังอันเนี้ยนะคะ ชอบจกกิน แล้วไงอะพอเราจะจับเขาเอาไปให้คนอื่นอะนะคะ
And
ก็
down there.
ก็จับไม่ได้ เพราะว่าเขาแบบว่าไม่ค่อยออกมาให้เราไง ก็เลยไม่ค่อยได้จับนะ นี่ นี่จะให้ดูข้างล่างนั่นนะน้ำส้มปั่นชอบกิน อันเนี้ยปะการังสีส้มเราก็เลยต้องเอาปะการังอันนี้ลงมา แล้วก็จะไปให้คนอื่นต่อนะคะ เพราะว่าเรามาไว้ไม่ได้ ไม่งั้นปะการังนั้นก็พัง เพราะน้ำส้มปั่นนิสัยไม่ดี ตัวนี้นะคะ โตเกียว ชื่อโตเกียว อือหือ ก็อยู่มานานแล้วตัวนี้ ตัวก่อนหน้านี้ อันนี้เป็นตัวใหม่นะคะ แต่ว่าก็เลี้ยงมานานแล้ว แต่ตัวก่อนหน้านี้เอ่อโตเกียวตัวเก่าเนี่ย คือเขาตายตอนที่ เอ่อไปเมืองไทยนะคะ เพราะว่าเกิดการขัดข้องนิดหน่อยของตู้ปลา อันนี้ตัวใหญ่มาก ก็ได้มาตอนตัวใหญ่แล้วนะคะ อันนี้ เลี้ยงยากนิดนึง กว่าเขาจะออกมาทานอาหารออกมาว่ายข้างนอกนี่ก็คือนานนะคะ ใช้เวลานานอยู่ เพราะว่าเขาไม่ไม่ค่อย คือเขาอยู่ทะเลมานานไง เข้าใจไหมพอมาอยู่ในตู้ปลาเขาก็เหมือนแบบว่าปรับสภาพต้องปรับสภาพอะไรอย่างนี้ อืมวันนี้ไม่ค่อยเห็นนิโม่ เจอแล้วนิโม่ ก็ยังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะ โอเค ไปจริงๆแล้วนะคะ ไว้คราวหน้ามาลงให้ดูใหม่เนาะสำหรับวันนี้ไปละจ้า บ๊ายบายจ้า